หลังจากตรัสรู้ใหม่ๆ พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า ธรรมะที่ทรงค้นพบนั้นลึกซึ้งยิ่งนัก ยากที่ปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลสจะเข้าใจได้ จึงทรงน้อมพระทัยไปในทางที่จะไม่แสดงธรรม แต่เมื่อท้าวสหัมบดีพรหมมาอาราธนา พระองค์จึงทรงพิจารณาดูสัตว์โลกด้วยพระพุทธจักษุ และทรงเห็นความแตกต่างของมนุษย์ เปรียบดั่งดอกบัวสี่เหล่าในสระใหญ่ บัวพ้นน้ำ อุคคติตัญญู เพียงต้องแสงอาทิตย์ก็บานทันที เปรียบเหมือนผู้มีปัญญาเฉียบแหลม ฟังธรรมเพียงหัวข้อสั้นๆ ก็บรรลุได้ บัวปริ่มน้ำ วิปจิตัญญู จากบานในวันรุ่งขึ้น เปรียบเหมือนผู้ที่ต้องการคำอธิบายขยายความจึงจะเข้าใจ บัวใต้น้ำ เนยะ จากค่อยๆเติบโตขึ้นมาบานในวันข้างหน้า เปรียบเหมือนผู้ที่ต้องอาศัยการอบรมบ่มนิสัย และฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง บัวในโคลนตม ปทะปรมะ รังแต่จะเป็นอาหารของเต่าและปลา เปรียบเหมือนผู้ที่อับปัญญา ปิดกั้นตนเองและยากแก่การสั่งสอน เมื่อทรงเห็นว่ายังมีบัวที่พร้อมจะบานรับแสงธรรมอยู่ พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัย เปิดประตูอมตะธรรม เพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลกสืบไป